เราจะไปสวนส้มโอ้ยสวนส้มเยอะมากเลย เอาส้มไปใช่ไหม โอ้นี่คือส้มจริงๆก็ครั้งแรกเลยที่ได้เห็นสวนส้ม ไม่เคยได้เห็นเลย สุดแล้วด้วย
อ๋ออยู่ข้างบน
เราต้องเดินขึ้น
ตรงนี้ตรงนี้ต้องเดินขึ้นเหรออ๋อไม่นี่พอรถขึ้นให้
อ๋อ
เดินขึ้นก็ขาหักพอดี
มันมีที่พักด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ
มีที่นี่มีด้วย คืนเท่าไหร่อะน้อง
คืนละห้าพันเก้าครับนอนได้สองท่าน
ที่พักที่พัก
ห้าพันเก้านี่พักได้กี่คน
สอง
สองคนพร้อมพร้อมอาหารเช้า
ก็จะ
อ๋อ
วันนี้เราก็นั่งรถกอล์ฟค่ะขึ้นเก้าพัน นี่เราคิวเราคิวที่สาม เออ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 
หลังหนึ่งพักได้สองคนห้าพันเก้า
ถ้าจะเสริมคนที่สามก็หกพันเก้า
อ๋อเสริมเสริมได้เสริมได้หนึ่งคน
อ่าเสริมได้มากสุดประมาณห้า
ห้าคน
หลังนึงจะนอนได้สูงสุดห้าท่าน
แล้วแล้วก็ อ๋อห้าท่าน แล้วก็ราคานี่คือเตียงเสริมนี่เท่าไหร่
อ่าราคานี้ก็คือสมมติถ้าอ่าสองสองท่านห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้า อ่า ครับ
แล้วก็จะจะเพิ่มคนที่สามก็หกพันเก้าครับ
อ๋อเพิ่มไปเรื่อยๆคนละพัน
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเค แต่อยู่ได้ห้าคน
ครับผม
ถูกไหม
สวยสวยสวยวิวสวยโอ้
โอ้นี่ก็เดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ถ้าเดิน นี่ส้มอะไรฮะส้มใส่น้ำผึ้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยว เบื่อ
กลัวอะไร ที่นั่งไปไอ้บ้านรักไทยหนักกว่านี้อีก
ไม่อันนี้มัน
ถึงแล้ว โอ้ก็มีรับปริญญามา มาถ่ายด้วย ขอบคุณมากครับน้อง
อ๋อมีคนรอ
อืมเขาก็รอกลับไง มันมีรอไปรอกลับ อ่าเดี๋ยวน้องหอมยืนด้านหน้าตรงนี้
นี่นี่นี่
น้องหอมยืนไปยืนด้านหน้าตรงนี้อืม ด้านหน้าตรงนี้ ตรงป้ายโฮมสเตย์เนี่ย อ่ะ
ไปที่ตรงสวนส้ม
ตรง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 นี้ก็ได้เดี๋ยว ถ่ายติดแล้วสวนส้มอ่ะเอาว่าไป
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาที่อาข่าพามิโอ้นะคะสวนส้มนะคะ ครั้งแรกที่น้องหอมได้มาเจอส้มจริงๆเลยนะคะ ต้นส้มแบบว่ามีสวนส้มเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถกอล์ฟขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ
มีทั้ง มีทั้งคาเฟ่รีสอร์ทเอ่อห้องอาหารแล้วก็มีโฮมสเตย์คือละห้าพันเก้า
ละห้าพันเก้า
ต่อสองท่านถ้าเพิ่มอีกคนก็เพิ่มอีกพันหนึ่ง
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาอธิบายให้เรานะ
พร้อมอาหารเช้า
เดี๋ยวเรา
อืม
เขาทำแบบว่าสวยมากเนาะ แค่นี้ก็มีคนเข้าอันนี้เป็นห้องน้ำนะ อันนี้เขาเลี้ยงปลา ปลานิลใช่ไหมเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ
มาธรรมดาปลาเงินปลาทอง ไปสั่งน้ำก่อนนะ แล้วค่อยนั่น
เดี๋ยวค่อยลงไปค่ะ
เออเออโอเคแล้วก็ไปหาที่นั่ง
ตอนนี้เขาก็มาเสิร์ฟน้ำแล้วนะคะ น้องหอมก็จะเอาคูปองไปแลกน้ำนะคะ แล้วก็จะได้น้ำ มา
สามัญ
สามแก้วนะคะมีน้ำส้มแล้วก็น้ำอะไรนะ
น้ำส้ม น้ำส้มกับชาชาเย็น
ชาเย็น แล้วก็เขาก็มาเสิร์ฟไอ้ที่ อะไรนะพี่ อันเนี้ย
อ๋ออันอันนี้คือ เอ่อเกี๊ยว
เกี๊ยวปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะทอด
แล้วก็ไออันนี้เรามีเค้กด้วยนะคะ เราสั่งเค้กมะพร้าวนะคะ คือตอนนี้เราไปอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เพราะว่าเสียงเขาว่าเขาเปิดเพลงนะคะ แล้วก็เราก็กลัวติดลิขสิทธิ์เรา เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ทุกครั้งอยู่แล้วแหละนะคะ น้องหอมก็เลยต้องมาพากเอาข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ เพราะว่ามัน เขาเปิดเพลงดังเกินนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มาไอ้ที่อันนี้คุยกันคือมีคนมาดูท่านพี่นะคะ ใส่เสื้อแขนยาวหนาปึ๊กเลย
ร้อนจะแย่แล้ว โอ้ร้อนตับแตกเลยครับเป็นมาสุดท้ายต้องถอดเพราะร้อนจริงๆกะว่าหนาวเต็มที่
มีคนเดินมาดูตลอด ตอนนี้ก็มีนัดเก็ตไก่มาเสิร์ฟแล้วนะคะ
อันนี้น้องสร้อยอยากทานครับ น้องสร้อยนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องหอมครับ
นี่เราก็นั่งทานชิวๆกันนะคะ อันนี้เราก็ถ่ายวิวรอบๆสวนนะคะ อันนี้ก็เป็น
สวนส้ม
ไร่สวนส้มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ
อันนี้ที่พักก็คือละห้าพันเก้าเตียงเสริมอีกพันหนึ่งนะครับพร้อมอาหารเช้ามีประมาณห้าหลังครับ ไปต่อเลยแล้วหอมจะได้แบบ ไปเดินไปเก็บ ก็ต้องทำอะไร
เขาบอกห้ามเด็ดส้ม
โอเค
เขาไม่ให้เด็ด
ไปถ้าถือต้องมาซื้อนี่ไง ซื้อมานี่ไป อืมต้อยไปดิเดินไป อ๋อไปขออนุญาตนะครับ
แสงสวยมากมึงนะคะ
ไฟจริงไฟสวยมากจริง
สวยดี
แสงสวยมากเออนั่นนะเป็นเป็นนั่นกระดึกเลย เรียบ
เขาไม่ให้เด็ดเราก็ต้องได้จับอย่างเดียวแต่อย่างเดียว
อืม แตะ นี่มาเป็นกอเลย
โอ้ สุกหมดแล้วเนี่ย เนี่ยสุกหมดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่จับไปจับมาร่วงไม่ได้
เนี่ยอาปะ มาร้อยถ่ายรูป เฮ้ย อืม
สามร้อยแปดสิบครับ
แตกคักเลย
แปดสิบ
ขอบคุณครับน้อง มา มาสร้อยถือไว้อัน หนัก หนักจุงเบย
แบบไหน
โอเคไป
หกสิบมี เจ็ดสิบมี
ครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบที่นี่นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ